<laughs> อิ่มหรือยังคะ
อิน
อิ่มแล้วค่ะ วันนี้กินอะไรคะ
เต้น
เส้น เส้นอะไร เส้นจับ จับจับ ไหน เอาเส้นให้ดูหน่อย เส้นมันเป็นยังไง จับ จับนี่เส้นเป็นยังไง
เต้น
อืม
ป๊าป๊า
ขา
ยิน
เส้น เส้น อ่า เข้าปากแล้ว อือหือ สดน้ำ ไม่รู้ไม่รู้ว่าซดน้ำหมด
จอ
หรือว่าน้ำมันหกหมด <laughs> อืม ช้อน โอ้ เก่งจังเลยเว้ย อืม เก่งจังเลย เอามือหยิบเอาเลยเส้นน่ะ <coughs> หยิบจากข้างล่างใช่ไหม เพราะว่าเส้นมันหกอยู่ข้างล่าง <laughs> เออ เอากินไป นี่ อ๋อ เป็นเส้นใหญ่ นี่ไง เว เว ติดอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่เสื้อเรา นี่ อร่อยไหมคะ
ตัว
เสื้อ ผ้ากันเปื้อน กันเปื้อน อืม
แม่
เว ใช่ โอเค อ่ะ เดี๋ยวอิ่มแล้วเราไปอาบน้ำกัน ไป ไปกันค่ะ ไปอาบน้ำกันค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
จู
ฮะ สวัสดีค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย Morning นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กับเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ผมมีงานอยู่ที่อุบลเนาะ แชร์กลยุทธ์สร้างพอร์ตปันผลสอนจับมือทำตั้งแต่ต้นจนจบ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้ามีในอนาคตเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆได้ร่วมกิจกรรมกันอีกนะครับ แต่หลักๆก็น่าจะเป็นที่จังหวัดอุบลเนาะ ก็ขออภัยนะครับ พ่อบ้านใจกล้านะ ไม่สามารถออกไปต่างจังหวัดได้ <laughs> ถ้าออกไปเนี่ยคงต้องให้แฟนผมลางานนะ แล้วก็ไปเลี้ยงลูกช่วยนะครับ คือยังไม่มีคนเลี้ยงช่วย เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ เลี้ยงกันเองสองคนก็อาจจะลำบากนิดนึงครับ ถ้าเกิดมีงานมีอะไรก็ได้ไม่ไกลครับ ได้แค่จังหวัดอุบลนี่แหละ หรือไกลสุดผมว่าไม่น่าจะเกินศรีสะเกษนะ ประมาณนี้นะฮะ แต่เน้น เน้นอุบลไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ค้างกันไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เนาะ ใช่ไหม วัน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ มีอะไรบ้าง มี บี ดับเบิลยู จี ลงต่อ ดี ที เซน โอ้ สวน สวนขึ้นมาแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ฮะ หลายๆตัวที่สวนเนี่ยก็ลงต่อนะครับโฮมโปรดึงมา เก้าจุดเก้า ไม่มีอะไรครับเด็ดเบยังคงพักโซนล่างดูโฮมโซนล่างนะฮะ M อยู่โซนล่างเหมือนกันนะครับนุสา อ่ะนุสาเดี๋ยวติดตามดูนิดนึงเนาะมันดูดูดึงมาได้อยู่นะครับ ยี่สิบสี่ ซี เอส เดี๋ยววันนี้อัปเดตให้ดูต่อครับอ่า ซี พี จี พักสวยนะครับไว้อ่าใบพัดของเราเป็นไง โอ้โห อ่ะเห็นว่าตำแหน่งนี้เป็นสีแดงใช่ไหมครับแต่ว่าขอโทษนะฮะ แดงของแท่งเนี้ยสูงกว่าแท่งใบพัด ทั้งแท่งเลยอ่ะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการพักตัวได้ครับตรงนี้ก็รอดูต่อนะครับประมาณ สามถึงห้า วันก็น่าที่จะเล่นได้ในกรอบสั้นๆนะไม่ไม่ไม่ได้เล่นยาวอะไรตรงนี้ stop loss จะอยู่ที่หกบาทถ้วนครับ เอ็น อาร์ เอฟ อ่ะยังไม่ไปไหนอยู่ที่เดิมนะครับ ซี เค โอเคอ่ะพักตัวได้ค่อนข้างดีครับ เอ็ม จี ไอ อ่ะอันนี้ก็ติดตามได้นะตัวตัวนี้ยังยังไม่ได้เสียทรงนะครับ เอ ยู นี่เละเทะไปแล้วไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ในการเล่นเนาะ มี บี เอ อันนี้ไปต่อเดี๋ยววันนี้มาอัปเดตให้นะครับ Global อุ้ยสวยมาก ดึงได้สวยมากนะครับ ขณะที่มันไม่มีสัญญาณเนาะแต่เราบอกว่าให้เฝ้าดูหน่อยนะฮะอ่ะมีอะไร จี พี เอส ซี อ่ะโอเคอันนี้ไม่เล่นแล้วนะครับไม่ไม่ตามประสงค์นะฮะ เคเจน ยังคงลุ้นได้อยู่แล้วก็สเต็กโอเคพักตัวอ่ะ เช็คตลาดอู้ ปิดเขียวได้ก็จริงเอ๊ะเนี่ย อ่าเดี๋ยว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 เล่าให้ทุกคนฟังหน่อยนะครับอันนี้ปิดเขียวนะแต่แต่ตำแหน่งล่างอย่างนี้ไม่สวย อ่ะดูไว้ใหม่ไว้ปิดแดงเห็นไหมแต่ตำแหน่งต่างกันไหมฮะ อ่านี่หนังคนละม้วนนะตัวเซตเนี่ยมัน มันปิดเขียวก็จริงเนี่ย เห็นไหมแต่เป็นเขียวโซนล่าง คือถ้าเกิดใคร ผมว่ายังไงเดีย แบบไม่คิดอะไรนะแบบ อ่าถือ ถือ ที เฟก นะ short position ได้แบบระยะหนึ่งนะผมว่า เตรียมรัวหน้า short เลยอ่าตรงตรงเนี้ยอ่า short ไม้ที่หนึ่งตรงนี้มัน short ไม้ที่สมมติมันเด้ง นะมันเด้งมาข้างบนเนี่ยเดี๋ยว short ไม้ไม้ที่สอง เออหรือเด้งไม่ไกลก็ short ไม้ที่สองล่วงลงมาเตรียม short ลงมาอีก ผมคิดว่านะเพราะว่ามันมันเป็นลักษณะการซึมแล้วมันเลือกข้างแล้วต่อให้มันดึงเขียวมันมันก็เลือกข้างเรียบร้อยแล้วนะ เอส ห้าสิบ เอส ห้าสิบ อ่าเหมือนกัน ทำเฟรมมาทีเรียบร้อย มองมองว่าเป็นการอ่าดึงขึ้นเพื่อลงต่อนะ นะครับก็เตรียมเตรียม short ใส่ได้เลย แล้วยิ่งแบบ ไปเล่นโซนที่ต่ำกว่าแปดสามเจ็ดนี่ก็รัวๆได้เลยนะฮะถ้าเป็น ดี ดับเบิลยู ที เฟก ยังพอรอได้นะถ้าเป็น ดี ดับเบิลยู ก็ เดี๋ยวไป stop ตรงนี้แล้วกันครับ แปดสี่เจ็ด ถ้า put ลงมานะ ถ้า put ลงมาก็ไป stop ที่ แปดสี่เจ็ด นะครับ อ่ะ ขอดูหุ้นวันนี้บ้างนะครับ ตัวที่ต้องเตือนตัวแรกคือ ยี่สิบสี่ ซี เอส ไม่ใช่กราฟไม่สวยนะ นี่ไม่ใช่กราฟไม่สวย แต่กลัวเป็น A shape เพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ ซี เอส เนี่ยปล่อยเลยฮะ ปล่อยให้มันไหลลงมา เจอเขียวแรกเมื่อไหร่ จุดซื้อจะอยู่ตรงนั้น โอเคไหมครับ เอ พี นี่ปล่อยไปเลยนะ อ่า มันจะเด้งอะไรช่างหัวมัน ปล่อยมันไปเลยนะครับ ผมว่าน่าจะสัก แปด บาทสำหรับ เอ พี เอ ยู นี่ปล่อยมันไหลไปเลยฮะ มัน มันควรจะเด้งนะโซนนี้มันควรจะเด้งแต่มันไม่เด้งแล้วนะก็ปล่อยลงไป เอ ยู มีปันผลให้ สองจุดห้าห้า ยังน้อยอยู่นะ เอ ยู เดี๋ยวไปเจอกันสัก อยากได้สัก หก บาทกว่า เจ็ด บาทได้ไหมเออเดี๋ยวไปรอดูโซนนั้นนะครับ แล้วก็ บี กิม อันนี้เรียบร้อย มัน มัน double bottom เนาะ อ่า บางคนมองว่ามันจะดึงนะครับ แต่ผมคิดว่ามัน มันหลายรอบแล้ว น่าจะล่วงนะครับ เผลอๆหลุด ยี่สิบเอ็ดจุดแปด นี่ห่างให้ไกลนะ บี กิม True เช่นกัน จบรอบแล้ว จบรอบนะครับ จบรอบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามแล้ว ก็ปล่อยไปนะครับ วันนี้ก็น่าจะไปทำฐานกันใหม่ อ่า ที ที บี คนถามเยอะมากนะ เพราะว่ามันเป็นแบงค์ที่ราคาต่อหน่วยมันถูกแล้วมั้ง มันบาทกว่าเองนะครับ ตอนนี้ก็ไหลลงต่อนะครับ ที ที บี เนี่ยมีปันผลที่ใช้ได้นะ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ายังไม่ใช่จุดที่จะต้องซื้อ ผมว่ามีโอกาสที่จะรอโซนต่ำนะอาจจะได้ประมาณสักใจผมนะ สัก หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดหกศูนย์ น่าจะเป็นไปได้นะครับ เมื่อกี้โปรแกรมค้างไปนะครับ ก็กลับเข้ามาใหม่นะ ที ที บี เดี๋ยวไปรอโซนล่างนะ หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดหกศูนย์ สิริไม่เล่นนะครับ รอ หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะ ไปรอข้างล่างเลยนะครับ อ่ะ มาดูหุ้นสวย น่าจับตามอง เริ่มจาก เอ เอ ไอ เอ เอ ไอ เนี่ย มันเคลียร์บนนะ เคลียร์บนมารอบที่สอง การเคลียร์ได้สองรอบอย่างเงี้ย แปลว่ามันอยากขึ้นนะครับ ก็จริงๆโซนสะสมเนี่ยฮะ ผมมองตั้งแต่ ห้าจุดหกห้า นะ จนถึง หก บาทถ้วนนะ พยายามให้ได้โซนนี้นะครับ แล้วก็ stop loss ก็คือ ห้าจุดหกห้า ไปเลย อ่า บี เอ บี เอ นี่เล่นตามแท่งได้เลยนะครับ ปัจจุบัน stop loss จะอยู่ที่ สิบเก้าจุดสี่ ตอนนี้จุดซื้อก็ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ มันรันขึ้นก็เดี๋ยวยก stop loss ขึ้นตามแท่งไปเรื่อยๆนะ ถ้าไม่หลุดก็ไม่ขายนะครับ อ่า บี เอช อาร์ ซี ตรงนี้อ่ะ ภาพมันยังไม่ชัดนะ บอกอย่างนี้นะ ภาพมันยังไม่ชัดนะ มีโอกาสเกิด V shape ได้ ถ้าเกิดมันเป็น V shape จริงๆเนี่ย อ่า มันก็จะกลับขึ้นไปเลยนะครับ แนวต้านประมาณ สิบ บาท stop loss ตรงนี้จะอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็ เอส เอ วี อันนี้ผมผมฝากเฝ้าหน่อยคือยังไม่ได้สวยนะยังไม่ได้สวยแต่ตา แต่กลัวว่าเผลอๆแล้วมันจะวิ่งไปเลยเพราะมันมัน test นะมันไป test high แล้ว แล้วก็โดนดึงกลับนะแต่ทรงเนี้ยเป็นทรงที่น่าจะเล่นกันต่อ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูหน่อยแล้วกันนะฝากเฝ้าหน่อยนะฮะถ้าถึง ยี่สิบสาม บาทอีกเมื่อไหร่แบบยืนเต็มแท่งเนี่ยตรงนั้นจะเป็นจุดเล่นนะครับ หรือว่าจะเก็บสะสมโซนนี้ก็ได้ stop loss จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหกนะซิลิกอันนี้เล่นต่อได้เลยนะครับเหมือน บี เอ เนี่ยตรงนี้เล่นต่อได้นะครับ stop loss จะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปด เอส ที ที อันนี้ฝากดูหน่อยนะฮะพัก หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้แหละ ถ้าไม่วิ่งวันนี้ ก็น่าจะช้าแล้วอืมเพราะฉะนั้น พยายามเก็บให้ได้นะฮะโซน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ถึง สิบเอ็ดจุดสี่นะ stop loss อยู่ที่ สิบบาทเก้าสิบ ตังค์นะมันมันควรจะวิ่งวันนี้นะครับ ถ้าไม่ไม่วิ่งวันนี้ก็ปล่อยผ่านได้เลยครับ ที เอฟ จี อ่ะ ที เอฟ จี เนี่ยพักลึกไปนิดนึง แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ ตามนิสัยเขานะ stop loss จริงๆไม่ควรใช้นะเออแต่บอกไว้ก่อนนะ สี่จุดหนึ่งสอง อ่ะแต่ถ้าจะให้ใช้ตอนนี้ให้ใช้ที่ สี่จุดศูนย์สอง ไปก่อน แต่จนกว่ามันจะพักฐานเสร็จ เดี๋ยวค่อยมาดูนะ พักฐานเสร็จดึงขึ้น เดี๋ยวเรายก stop loss ขึ้นมาทำนะครับ แล้วก็หุ้นวาวาเนี่ยเบรกไปแล้วนะ ห้าจุดห้าห้า ตอนนี้ไปแตะที่ ห้าจุดหกศูนย์ ก็คิดว่าน่าจะผ่านได้แบบชิวๆนะ stop loss จะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะครับ แล้วก็วาอาร์ตนะครับวาอาร์ตเนี่ยต้องบอกว่าทรงไม่สวยเลยนะฮะ แต่ว่ามันมีมี bid หนึ่งจุดสี่ ล้านหุ้นอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลย แปดจุดเจ็ด กันไม่ให้ลงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้วาอาร์ตดึงเขียวได้นะครับคำว่าเขียวของผมเนาะคือตัว body นะฮะมันต้องสัก สาม ช่องนะถ้าไซส์ประมาณนี้เอ้ยโทษ มันไซส์ห้าสไตล์สัก สี่ ช่องแล้วกันนะ body ต้องสัก สี่ ช่องนะครับ เป็นยังไงวะหน้าตามันเขียวอย่างนี้ครับ ไม่ต้อง cover แท่งนี้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้อง cover เอายืนประมาณนี้จะเป็นจุดซื้อเลย โอเคไหมฮะ หรือว่ามี rejection เนี่ยมี rejection อย่างนี้ก็จะเป็นจุดซื้อเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูพฤติกรรมการปิดของราคาเดี๋ยวอ่า วี ไอ พี รุ่น สี่ เดี๋ยวเรามาเฝ้ากันเนาะถ้าถ้ามันสวยนะ แต่ถ้าไม่สวยก็คือปล่อยผ่านนะครับ แล้วก็วาอัพอันนี้ก็ทรงแปลกๆ ฝากตามดูหน่อยแล้วกันนะ มีโอกาสที่จะเบรกอ่าโซน สี่จุดหนึ่งสี่ ก่อนนะครับ stop loss อยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ แล้วก็ตัว ที ซี อันนี้ความหวังหมู่บ้านนะเพราะว่ากลับตัวขึ้นย่อยแล้วนะครับ เวลาเล่นเขาเล่นแรงเลยนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเบรกนะ แปดจุดหนึ่งศูนย์ ได้สบายๆนะ เป้าเป้าแรกอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งศูนย์ ก่อนนะครับอ่า stop loss เอาไว้ในขึ้นย่อย ห้า ทีนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ เจ็ดจุดสี่ห้า ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ net net เนี่ยมาสิ net ครับ net ครับผม โอเค มาแล้วครับ net เรียกยากจังเลยนะฮะ อ่ะ net เป็น bullish engulfing นะครับ เพราะฉะนั้น test หกจุดสี่ห้า ไม่น่าจะยากนะครับ stop loss จะอยู่ที่ ห้า จุดหกศูนย์ จบเป็นที่เรียบร้อย สำหรับหุ้นวันนี้นะฮะถ้าให้ผมมองนะในระยะสั้นน่าลุ้นจะเป็นตัว ที ซี นะครับแต่ถ้าเกิดระยะยาวหน่อยนะนี่เดี๋ยวรอดูตัววานะครับ เดี๋ยวมันจะพักตัวเนี่ยถ้าเบรกได้ก็น่าจะเล่นกันได้สนุกสนานนะอาจจะนานกว่าสามสัปดาห์ก็ได้ก็รอดูครับเพราะว่ามันก็วีพอสมควรอยู่นะครับเดี๋ยวมาสู่ในช่วงท้ายคลิปนะครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับใครอยากจะได้คอนเทนต์พิเศษนะครับจากผมแล้วก็อาจารย์ออฟนะครับเราลงให้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับใครที่สนใจสามารถสมัครตรงนี้ได้ขอเป็นคนที่พร้อมนะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายเนาะเดือนละสามร้อยบาทคิดแบบวันชนวันเดือนชนเดือนนะครับสมัครยี่สิบห้าเดือนนี้ก็ไปชนยี่สิบห้าเดือนหน้านะครับก็สามร้อยเท่านั้นเองนะตกคอนเทนต์ละบาทนะเพราะเรามีประมาณสามร้อยคอนเทนต์แล้วอยู่ในนี้นะครับอ่ะ มีอะไรบ้างอาจารย์คุยสนุกสบายนะครอบครัวก็อบอุ่นครับผม เมื่อวานเฝ้าไว้ อยู่ว่าเป็นใบพัดไหมหรือปิดแก็บพักสั้นแล้วนิวไฮที่อาจารย์ออฟชอบว่าจะทักไปถามอาจารย์อ๋อ <laughs> โอเค อ่ะจริงๆอ่ะ คุณพิชานันท์เนี่ยน่าจะเป็น วี พี สี่ เนาะใช่ไหมแต่แล้วก็น่าจะเรียนมาหลายรุ่นแล้วนะครับ อ่ามาถามก็ได้แต่มันต้องปิดตลาดก่อนเนาะ คือถ้าไม่ปิดตลาดมันไม่รู้นะว่ามันเป็นใบพัดจริงหรือเปล่านะครับมันต้องให้รอให้มันปิดแท่งเรียบร้อยแล้วเวลาซื้อใบพัดคือซื้อวันถัดไปได้เลยนะครับ รบกวนขอแนวรับหุ้นไซโน่ค่ะอาจารย์ขอบคุณ Happy Birthday อ่าต้องโทษทีนะครับไม่ไม่ใช่วันเกิดน้องเวลาเนาะคือน้องเวลาเกิดวัน ปิยะ ยี่สิบสามนะยี่สิบสามตุลาแต่ว่าทุกๆวันที่ยี่สิบสามอ่ะก็คือ อ่าก็จะนับเดือนเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะผมไม่ไม่น่าจะพูดผิดนะผมผมบอกว่ามันครบน้องเวลาอายุเท่าไหร่หนึ่งปีเจ็ดเดือนนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่เป็น Happy Birthday เนาะ อ่ะมาดูนะครับไซโน่ครบเดือนนั่นเองนะ ชึบ อ่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับขึ้นย่อยก็ใช้ได้ครับรบกวนขอแนวรับ มันจะไม่ใช่โซนแนวรับ อ่าตรงนี้ไม่ใช่โซนแนวรับนะฮะ แต่ถ้าจะเล่นเลยนะครับ stop loss ตรงนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ พยายามหา stop loss ที่มันใกล้ๆนะครับถ้าไปใช้ตรงนี้มันจะลึกเกินไปก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แต่เวลาตรงนี้ต้องทำใจนิดนึงเนาะเวลาพักมันพักนานแล้วก็พักค่อนข้างลึกนะครับเวลาถ้าอยากจะซื้อซื้อที่ต้นโซนแนวรับน่าจะดีกว่านะครับ นี่คุณณัชยานะบอกว่าคิดว่าเหตุผลที่เราไม่เจอกัน เพราะว่ากลับไปอยู่บ้านในช่วงโควิดโอเคนะถ้างั้นก็ ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าโควิดเนี่ยเราหยุดทุกกิจกรรมเนาะมีแต่ออนไลน์เท่านั้น <laughs> เจอก็แปลกแล้วนะครับ อยากขอความรู้นะค่ะแนวโน้มแท่งเทียนในแต่ละ time frame เนี่ยความหมายมันแตกต่างกันอย่างไร เช่น หนึ่ง วัน สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะ แล้วเราควรที่จะใช้เวลาไหนเป็นหลัก คือควรใช้ควบคู่กันระหว่างเวลาไหน โอเคนะครับ เป็นคำถามที่ดีนะ ก็ตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอ่อถ้าเป็นมือใหม่นะผมก็จะแนะนำให้ใช้เป็น time frame day นะครับ ก็คือ หนึ่ง วันเป็นหลัก เป็นหลักเลยนะฮะไม่ไม่ต้องไปใช้ time frame อื่นก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเรามีความสงสัยใน time frame นั้นนะยกตัวอย่างเช่น เอาอะไรดีล่ะ เอาซิลิกเนี่ยแล้วกันเนาะเนี่ยซิลิกเนี่ยจะเห็นว่า time frame day นะครับ ผมให้ใช้จริงๆอ่ะ time frame day stop loss ต้องเป็นตรงนี้นะครับ สองจุดหกเก้า อ่าแต่ด้วยหลักสูตรที่ผมทำขึ้นมานะครับอ่าผม ผมจะใช้เอาว่าเป็นแท่งบั้งไฟเนาะรูปรูปทรงในลักษณะนี้เราจะ run ตามแท่งก็คือจะ stop loss แบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นศาสตร์โดยทั่วไปนะครับ stop loss มันต้องลึกนิดหนึ่งนะครับ ที่ใน time frame day บางคนบอกว่าเอ้ยไม่เอาครับเพราะว่า stop loss มันลึกมากครับที่ สองจุดเก้าหก เราก็ drop time frame ลงครับ เพื่อที่จะหาจุดพักตัวอย่างเงี้ย ก็จะได้ stop loss ที่ สามจุดสอง แทน แต่ว่าไปเล่น time frame ไหนมันต้องจบด้วย time frame นั้นนะ ไม่ใช่แบบโอ๊ยหลุด สามจุดสอง นะสมมตินะแบบราคาปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ไปเอาแม่งหลุด สามจุดสอง แต่เสือกไม่ cut นะพอไม่ cut ก็พยายามปลอบใจตัวเองด้วยการขยับ time frame ขึ้นนะอ๋อมันยังไม่หลุด time frame day โอเคยังใช้ได้อยู่นะพอหลุด time frame day ปั๊บเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวกูขยับ time frame เป็น time frame week อ่า stop loss ไปอยู่ที่ สองจุดสองสี่ แล้วนะครับ หลุด สองจุดสองสี่ ไม่ stop ครับ หา time frame มัน stop ที่ หนึ่งจุดห้า อะไรเงี้ยคือไร้สาระเนาะ ก็ พยายามนะเข้า time frame ไหนออก time frame นั้นนะแต่มือใหม่ใช้ day ดีที่สุดนะครับ เวลาสอนนักเรียนผมก็สอนอย่างนี้นะ ขอบคุณเพื่อที่อธิบายเพิ่มเติม Jazz ครับวันนี้ไว้ทรงใบพัดต่อด้วยแท่งแดงแต่ยังไม่หลุด stop loss อันนี้อธิบายไปแล้วนะ มันแท่งแดงจริงๆครับ แต่ว่าสภาพแท่งแดงคือมันอยู่เหนือแท่งเขียวนะ เพราะฉะนั้นก็ ไม่ไม่ได้มองว่ามันแย่อะไรนะเป้าต่อตามแผนไปก่อนไหมครับขอบคุณครับ ได้คำตอบจากกลุ่มสมาชิกแล้ว โอเคครับ อ๋อเพราะว่าในกลุ่มสมาชิกเนาะนี่คนนี้เป็นสมาชิกใหม่นะครับ กลุ่มสมาชิกเนี่ยอัปเดตล่าสุดวันเสาร์ก็คือ อผมอัปเดตตัว ตัว price action ที่เป็นใบพัดนี่แหละ เออแล้วก็ อธิบายว่ามันควรที่จะ stop ตรงไหนนะ อยากไปมากเลยครับเสียดายไกลบ้านไปหน่อยไม่เป็นไรนะครับ วันนี้อาจารย์เหมือนเล่านิทานให้น้องฟังเลยขอบคุณนะครับ True ค่ะเขาอาจจะ มา มาแค่แบบเอ๊ะมันไม่ใช่คำถามนะผมขอข้ามแต่ True แล้วก็อัปเดตไปแล้วเนาะ อ่าสวัสดีครับอาจารย์พืชรายงานตัวบ้านและรถยังอยู่ครบโอเค <laughs> ครับผมขอ แนวโน้มเนอทุน ห้าจุดสี่ ตัวเนอ มา เนอเนี่ยถ้ามันจะกลับตัวขึ้นย่อยจริงๆมันต้องยืน ห้าจุดเจ็ด ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเล่นนะ stop loss มันจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ห้า ก็ยังยังไม่ได้น่าสนใจนะครับจนกว่ามันจะยืน ห้าจุดเจ็ด ถึงค่อยว่ากันนะครับมันมันมันทั่วไปอ่ะเออมันมีหุ้นที่ทรงสวยกว่านี้ก็น่าจะไปเลือกตัวที่มันดีกว่านะ คำมากนาทีที่ สิบห้าถึงสิบหก โอเค เอ็ม ดี เอ็กซ์ แนวโน้มขาขึ้นไหมครับ stop loss เท่าไหร่ทุน สี่ บาท เอ็ม ดี เอ็กซ์ มาดูครับขาขึ้นไหม ก็ใช้ได้นะฮะ สวยสวยเลยนะครับแต่เผอิญว่าทุน สี่ บาทเพิ่งซื้อ ตำแหน่งซื้อขอโทษนะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันควรที่จะได้กลับตัวขึ้นย่อยตรงนี้นะประมาณ สามจุดเจ็ด มาตรงนี้ ไม่ค่อยได้เปรียบนะครับ stop loss จะอยู่ที่ สามจุดแปดแปด ก็ลุ้นว่า ไม่ให้หลุด stop loss แล้วกันนะฮะ เอ ดับเบิลยู ซี งบออกมาดีแต่ทำไมหุ้นมีแต่แรงขายนะอ่ะดู เอ ดับเบิลยู ซี อ่ามันขายมาก่อนหน้านี้เนาะเดี๋ยวผมไปเช็คงบให้นะฮะผมยังไม่ได้ดู เอ ดับเบิลยู ซี นะเรามาลองเดาซิว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า ติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะมา ดูไปพร้อมกันครับงบ คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง นะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอ้ดูดูเหมือนจะดีอ่ะดูดูแค่นี้ก่อน โผล่มาไตรมาสแรกได้ห้าสตางค์แล้วนะทั้งปีที่แล้วได้สิบหกตังค์เท่านั้นเองขอเปรียบเทียบ Q ต่อ Q โอเคนะอ่ะเรามาดูนะครับดูไปพร้อมกันนะฮะ <laughs> เอาแบบไม่โกงเลยนะเอามาสรุปผล อ่า คิว หนึ่ง อ่ะเอาตัวนี้ก่อนสรุปผล คิว หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบ Q ต่อ Q นะครับ ปรากฏว่าในปีที่แล้วปีหกหกเนี่ย อี พี เอส มันอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่สี่ นะครับปีหกเจ็ดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าหนึ่ง ดีขึ้นมานิดหนึ่ง อ่ะดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ก็ ถ้าเป็นตัวเลขก็ดีขึ้นมาประมาณ เกือบสองร้อยล้าน ใช่ไหมตัวเลขตรงนี้ประมาณสองร้อยล้าน เอ ดับเบิลยู ซี มี รายได้ต่อปีปีที่แล้วอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดีขึ้นสองร้อยล้านก็ดีขึ้น กระตึงหนึ่ง ใช่ไหมเออดีขึ้นกระตึงหนึ่งนิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็อยู่ในโซนเดิมๆนะไม่ไม่ได้แปลกอะไรนะดูดู พี อี ก็ได้นะ พี อี จากยี่สิบสองเท่านะครับตอนนี้ยี่สิบสามก็ ก็แสดงว่าราคามันขึ้นอยู่นะเห็นไหม เออนะเนี่ยเปรียบเทียบกันเลยนะฮะชนชนกันเลยนะ เมื่อก่อนมัน พี อี พี อี แค่ยี่สิบสองตอนนี้ พี อี ขยับขึ้นก็แสดงว่ามัน มันดูดีขึ้นตามงบมันแล้วนะ <laughs> นี่นี่คือดูดีแล้ว นะครับก็ตามสภาพที่เห็นแต่ว่าราคาตรงนี้มันดึงเขียวแล้ว มันมีโอกาสเกิด V shape นะอันนี้อันนี้เล่นได้นะเนี่ยแบบเนี้ยสวยเลยนะครับ stop loss อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ สามจุดเจ็ดหก มีโอกาสเกิด V shape แล้วก็ขึ้นไปตามได้เลย ขอดูอีกทีหนึ่งงบมันประกาศวันที่เท่าไหร่วะ สิบสี่ มันประกาศมานานแล้ว ใช่ไหมสิบสี่พฤษภา แท่งไหนวะสิบสี่นี่ ประกาศเวลากี่โมงเที่ยง โอ้โหประกาศปุ๊บแรงขายมาเลยเนาะใช่ไหมประกาศปุ๊บแรงขายมาเลยล่วงเลยล่วงเลยล่วงเลยมันบวกนิดเดียว แต่มันมันไม่ได้ตัวเลขมันไม่ได้ดีมากนะครับผมเชื่อว่า นักลงทุนมองว่าตัวเลขมันจะดีแล้ว เอ ดับเบิลยู ซี อ่ามันมันน่าจะเล่นตามข่าวอะไรพวกเปิด บ่งเปิดบ่อนอะไรอย่างงี้ป่ะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเออผมก็ไม่ได้ติดตามนะแต่ เหมือนกับว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนะเขาก็เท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 ลงมานะครับแต่ตรงนี้สัญญาณซื้อมาแล้วนะครับอ่ะลองดู ก็หมดยังนะเดี๋ยวขอขอเช็คอีกนิดนึงนะเผื่อมีคนถามมา โอเคอ่ะอันนี้หมดเรียบร้อยนะตอบทุกคำถามนะฮะก็ก่อนจากกันไปนะครับนะอย่าลืมนะสมัครกันไว้นะครับสมัครให้ครบ หกพัน user นะ <laughs> คือมันเป็นหนึ่งในความฝันนะว่าอ่ะผมตั้งเป้าว่าผมอยากจะมี อ่า user สมาชิกให้ครบ หกพัน นะตอนนี้ยัง ยังไม่ถึงเสี้ยวเลย <laughs> ยังไม่ถึงเสี้ยวเลยนะครับก็อ่ะเรามาร่วมสร้างสถิติไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย